ฝันว่าคือจังสิไปเก็บเห็ดอยู่ยโสผุนอยู่บ้านนาผุน
เออ
ไปเป็นทุ่งนากว้างๆมันนี่ก็ไปจอดรถคันนี้ล่ะ อีดำที่ขี่มานี่ล่ะ
อืม อืม
ไปจอดไว้จักผู้บ่าวทางใดว่าซั่นมาอันศูนย์ให้เราขี่รถเพื่อเขาเจ้าน่ะมาต่ำมันเนาะจังว่า
ทะเบียน
อันทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งแปดหาจ้ะ
เจ็ดหนึ่งแปดห้า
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 จ้ะขับรถมาต่ำมันทางกระตูข้างๆมันละจนบุ้มเข้าไปเหมือนเมื่อคืนนี่นะฝัน
อันนี้รถจอดอยู่ โอเค
ทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งแปดห้าพี่น้องครับ
จ้ะ
มือเลขออกข่อยตายน้ำเลขข่อยสิเว้าสู่ฟัง มาบอกข่อยก่อนแล้วสองเก้าห้ากับแปดห้าโอ้ยพวกข้าบ่มีเงินเจ็บหนักค่ะข่อยว่าจริงๆเนาะ
โอ้ยแต่ไปเน้น
ข่อย
เลขออกแล้ววะนี่
เน้นแต่สามตัว
เออ
นั่นบอทะเบียนรถขั้นจอดอยู่ข้าง
จ้า
ค่ะขั้น
หลังนั่น
ขั้นนั่นล่ะจ้าขั้นดำๆแล้วเมื่อเช้านี่อัน
ดำๆล่ะ
อันตื่นขึ้นมาอันมีนกน้อยสองตัวไปอยู่ในรถ
เอ้า
นกน้อยสองตัวบ่อยู่อันทางหลังแม่อาเออ
ไปเปิดไว้บ่
เอออยู่ข้างหลัง
มันมันตกลงมาน่ะจะต้นไม้คือจั่งใด
มันตายบ่
บ่ตายอืมก็เลยเอาไปปล่อยใส่ต้นไม้ไว้
บ่
อืม
ก็จังว่าเอ้าคือฝันแล้วนกคือมาอั่นตกใส่รถจังว่า
เจ็ดหนึ่งแปดห้าพี่น้องเลขทะเบียนรถ
โอ้นกตกใส่รถนี่เป็นความจริงแม่นบ่ครับเป็นความจริงครับ
จ้านกจิบน้อย นกจิบน้อยกำลังหัดบิน
ฝันอีหยังความฝันน่ะแหม่บ่ได้ยินแหม่เมื่อกี้นี่
เริ่มต้นมาอยู่ว่าซะ
สิได้ลี่หลายเที่ยแต่นอกบาทนี้
ฝัน ฝันว่าคือจังสิไปเก็บเห็ดนี่ล่ะมันเลยไปจอดรถไว้ จอดรถไว้บัดนี้อั่นจากผู้บ่าวทางใดว่าซั่นเขาอั่นเลยขี่รถเขาศูนย์เขาเครียดอีหยังบุเขาเลยขี่รถเขามาตำรถเจ้าของ
รถเขามาต่ำรถหยัง
อ่า
แล้วพอตำรถปิกอัพ
รถใหญ่คันนี้ล่ะ
คันที่ขี่นี่ล่ะ
รถเฮาขี่มานี่ล่ะตำมาตำประตูข้างๆน่ะกระบุบเข้าไปเลยว่าซั่นจ้า
อยู่ข้างๆ
โอ้ตัวนี้เป็นความฝันเนาะ
จ้าอันนี้เป็นความฝัน
อันอันทะเบียนรถเจ็ดหนึ่งแปดห้า
ทะเบียนรถตัวไหนเนี่ย
จ้าเจ็ดหนึ่งแปดห้า
โอ้เจ็ดหนึ่งแปดห้าเจ็ดหนึ่ง
จ้า บัดยามมื้อเช้ามาก็มาเห็นนกน้อยตก อยู่กะบะหลังรถ
ความจริงอันนี้ความจริง
อันนี้คือความจริง ความจริงนกน้อยตกลงมาใส่รถ
อัน
เอารถ
เฮี้ยง
บัดนี้
จะเป็น
กัน
รถมันบ่ได้จอดไว้ในอัน
ที่พ่อก็ย่านตา มันย่านลูกมันบ่ได้
บ่อันไว้ห่มไม้แม่อ่ะ
มันเอาไว้กลาง
เออจอด
เดิน
จอดไปห่มไม้
อันจะอย่าลืมเด้อวันพุธจะติดอีหยังก็ต้องมาวันพุธคนหนัก
จ้า
มาไหว
อยากถามความรู้สึกงวดงวดที่แล้วที่มาฟ้อนนี่นี่
มาไหว
เป็นจังไดคือจังปู่ได้ไป
ลงติ
ลง
เอา
มีความรู้สึกจังไดตอนนั้น
กับ
ไอ้เอาตัวใดเลย
เจดา
กะมากะอาเพิ่นชวนมานี่ล่ะกะมานำกัน
ธรรมดาเจ้าของบ่มีส่วนอิหยังเลยแม่นบ่
บ่จ้าว่า
บ่
บ่
อันวัดปู่นิรนามเพิ่นจะบวงสรวงไปบ่ซั่น
ส่วน
อยากมาไหว้น้ำเพิ่น
จ้าบ่
มา
นะ
ทันได้เคยมาจักเทื่อ
สบายอยากอยากมารวมพิธีน้ำเพิ่น
โอ้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเป็นบ่งวดที่ผ่านมานี่
อยากมาร่วม จ้า
ค่ะ
ครั้งแรก
เพิ่นเบิ่งคลิปเจจินดา
ครั้งแรก
อาอาเราเบิ่งคลิปอันเจจินดาเพิ่นว่าอันสิมีสายเพิ่นมาอันปู่เพิ่นให้ดอกมื้อนี้ยามมื้อคืนปู่สิให้ตอนแห่เลขหั้นน่ะว่าซั่นอันเจเราว่ายามมื้อคืนในคลิปเราเนาะบัดนี้อาเราเลยเว้าให้ฟังตอนจะพากันมานี่ล่ะ
ครับ
อันก็เลยว่า อันเพิ่นสิมาเข้าอยู่เด้สายเพิ่นลูกเพิ่นสิมาในงานแห่นี่ล่ะอาเราว่า
อืมจักเป็นไผติ
คน
สินะจ้า
จักเป็นไผติ
บ่ระบุคนเพิ่นบ่ฮู้
บัดนี้นี่อั่นจักเป็นไผโอ้ย มาเทียมข่อยนะแม่เนาะอาเลยว่าจั่งซี้นะเจ้าของเลยเว้าไปจั่งซี้
โอ้โห โอ้เว้าขึ้นมาวันนี้ไป
เว้าอยู่บ้านพุ่นละ
จ้าเว้าอยู่บ้านตอนจะมาน่ะจ้าว่าเพิ่นมาเทียมข่อยนะแม่เนาะอาเลยว่าจ้า
แต่ตอนส่วนมานะแต่ตอนส่วนมา
บัดพ่อมาฮอดก็ไปแห่เพิ่นก็จับรถเพิ่นมาดีๆแล้วบ่ได้ลำดอกที่แรกไปย่างเขามาแต่ประตูพุ่นเนาะ
แม่น
มีกวางยาวสองกวางบัดนั้นพ่อพ่อจับมาได้สักพักก็เลยเห็นตัวเลขอยู่สบงเพิ่นสบงผ้าขาวๆ
สองสุด อืมอืม
ที่เพิ่นห่มมานะ
ครับ
จ้าบัดก็เลยว่า โอ้ยปู่ลูกหลานบ่รู้ดอกลูกหลานปึกจักตัวใดเห็นบ่ชัดคันสิให้เห็นชัดๆก็เฮ็ดให้ลูกหลานเห็นชัดๆโลดเด้อลูกหลานจั่งสิเข้าใจก็เลยว่าจั่งซี้นะเจ้าของเว้าในใจเจ้าของน่ะจับ
นึกในใจ
เจ้าฟ้อนอยู่ทางนั้นปู่บอกว่าดา
รถเพิ่นมา
มึงมาไปหามันพ่อว่าวันนั้นลูกสาวกูอยู่น้ำลูกสาว ไปกับฟ้อนเศร้าไงฉันอยู่ใสเนาะ พี่ก็เห็นเจ้าหัวถัดปักเทียมลงพี่น่ะ
จ้า
อืม
เออแน่ค่ะว่า
อัน พอมาฮอดอันทางขึ้นนี่เนาะอันศาลาเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็มาซูนเลยซูนซูนเทื่อแรกก็บ่แรงปานใดแต่เทื่อที่สองก็รู้สึกเลยจั่งซี้นะจ้ะว่าเพิ่นมาแล้ว
ไปกันน้ำหาเจ้าเนาะ มึงมาไปฟ้อนน้ำกูมึงเบาอยู่นี่ล่ะมันนะอยู่ไสล่ะพ่อมันกูฟ้อนอ้อมอยู่นี่
สัม สัมผัสได้เลย
จ้า
แหละมันนะเจ้าอยู่ไสอยู่กับไผกูอยู่กับลูกสาวกูมันว่า
จ้า ก็ยู้รถเพิ่นมาล่ะ
ไปกันน้ำเลยบัดนี้ ไปกับฟ้อน
เดี๋ยวหาติ
ให้ให้ให้ถามความรู้สึกหน่อยครับ ช่วงที่เพิ่นจะมามาเข้าร่างนี่มันเป็นเป็นจั่งใดครับผม
มันเป็นจังไดติ
เพิ่นก็เป็นคือเราเป็นตะคริวแหมแล่นแล่นตำเข้ามาในปลายมือ
มึนชา
โอ้มึนมึนไปเบิดเลย
เข้ามาเลย
มึน
จ้า
แม่นบ่
ชา
ชาเขามึนไปหมดเลยนะ
บัดนี้ช่วงเพิ่นลงนั่นรู้จักสติตัวเองบ่
รู้จ้ะแต่ตอนเพิ่นเข้านั่นก็รู้คือเก่า
รู้จักอยู่ แต่ว่าเราเราบ่สามารถจะบังคับเว้าตัวเองได้
แต่ว่าเราแม่นเราควบคุมเจ้าของบ่ได้เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำเพิ่น
อ๋อครับผม
แต่ว่ารู้จักเจ้าของหมดอยู่ว่า
ที่เพิ่
อืม
เฮ็ดหยัง
นที่ฟ้อนที่หยังก็รู้หมด
จ้ารู้จัก
ที่ที่ฟ้อนมาชูมือขึ้นก็รู้แม่นบ่ครับ
จ้าตอน
มันมันเฮ็ดไปเองมันบ่มันหยัง
แม่นเพิ่นพาเฮ็ด
อืม อืม
เพิ่นพาเฮ็ดไปเอง ที่ให้ที่หยังจั่งซี้ อั่นเพิ่นก็พาเฮ็ด
เพราะว่ามาฮอดนี่เนาะเห็นว่าคือชูมือขึ้นเอ้า ที่แรกก็ฟ้อนมาดี เอ้าเป็นหยังน้อถึงได้จับกล้องพอดี
จ้าอั่นงวดนั้น
คือวันพิธาไปจังซั่น
งวดนั้นที่ว่า อั่น อั่น ที่เพิ่นให้น่ะ ในจิตก็รู้แล้วว่าเพิ่นให้แต่ว่าเหลียวหาหมู่บ่เห็น
อืม
ก็เลยว่า อั่นหมู่ที่มานำเนาะ อั่นท็อปมันสิรู้บ่ว่าปู่เพิ่นให้เลขแล้วนี่ เลยว่าจั่งซี้เจ้าของ
โอ้ใน
ที่แท้
คิด
ในใน
ที่แท้
ในใจ
ใจ
อยู่ข้างๆกันที่เลี้ยวบ่เห็นเขาเลย
จ้า เหลียวบ่เห็นหมู่ว่า อั่น ลำไปเนาะก็เทิงเพิ่นก็ลำก็บอกเลขเพิ่นเพิ่นชูมือขึ้นแล้วนะปู่เพิ่นชูมือขึ้นเจ้าของเลยว่า อั่นท็อปอยู่ไสสิรู้บ่ว่าปู่เพิ่นให้เลขแล้วนี่เลยว่าจั่งซี้นะในจิตเจ้าของ
รู้จักอยู่แต่ว่านั่น
อย่าลืมเด้อ ปู่ว่าเขาสวนมนต์แลกเปลี่ยนกับรหัสศัพท์หน่อยรหัสศัพท์ใหญ่เนาะ
จ้า
แต่ว่าคันถือเลขนะขออาหารทิพย์เด้ออาหารเก้าอย่าง
จ้า
ผลไม้เก้าอย่าง
ได้
พวงมาลัยเพิ่นมักสีขาวเพิ่นบ่มักสีเหลืองมันขิวเพิ่นว่า
ว่าสีขาว
ดอกไม้สีเหลืองสูอย่ามาใส่กูละกูขิว
อืม
เพิ่นมักสีขาวติเจ้
พิ่นมักดอกไม้หอมๆเพิ่นว่าเนาะ
ดอกมะลิดอก
ดอกมะลิ
แม่นครับ ดอกมะลิหอม
จ้ะ
ดอกมะลิดอก
เออ นี่เพิ่นว่า
ดอกพุดดอกมะลิ
น้องชื่อน้องหยังก็คือน้องออนบ่ครับ
น้องอ้อ
อ้อ
ชื่ออ้อ
น้องอ้อน้อง
อ้อ
จ้ะ
โอ้ซื้อ
อ้อ
แต่
อ้อ
น้องอ้อครับ
ว่า เพิ่นบอกว่าให้ข่อยมากับเจ้าทุกวันพุธ
เพิ่นได้เป็นร่างโดยบ่ได้ตั้งใจครับท่านผู้ชมโดยผู้เลือกเอาเองครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องอ้อ
ผู้เลือกเอาเพิ่นเองครับ
จ้ะ
ผมมาลงโดยที่เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบอกข่อย
รู้จักหยัง
บ่ได้ตั้ง
มื้อ
ย่างมา
เลยครับ
เช้านี้
สามรอบเนาะมื้อนั้นลำแห่มา
มื้อเช้านี้ข่อยมาข่อยโทรไปบ่รับ
มาฮอดหม้อง หม้องนั่นน่ะหม้องอั่น
สู้
หม้องศาลานั่น
มันมาอยู่
ไห้เพิ่นสิไห้ขึ้นทั้งสามรอบเลยย่างวนมาหม้องเก่าก็ไห้ขึ้นอีก รอบที่สองก็ไห้อีก รอบที่สามก็ไห้ขึ้นอีก มาฮอดหม้องเก่า
ครับเอ่อนาอ้อยนะครับ
แต่ว่าให้ให้ปู่เพิ่นดีใจเพิ่นม่วนมื้อนั้นน่ะ
เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาในการ
เพิ่นม่วนคัก
โอ้เพิ่น เพิ่นม่วนนั่นเพิ่นที่
ปู่ตาเดียวมาลง
จ้ะ
ที่ให้นั่น
ม่วนเพิ่นสิได้มาอยู่นี่เนาะ
จ้ะม่วนกลองยาว จ้ะ
นะครับเป็น
เพิ่นม่วนแรงเพิ่นว่า
เพิ่นก็เพิ่นก็ได้อั่น
บ้านเป็นลม
นั่นเห็นบ่
อืม
ชูอย่าฟ้าวเมื่อนะอยู่เป็นหมู่กูก่อนเพิ่นว่า
เห็นลูกหลานมา
เออ
เพิ่นดีใจเนาะเพิ่นดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ ชูอย่าฟ้าวเมื่อได้อีกินดาอยู่เป็นหมู่กูก่อนเพิ่นว่าเออข่อยก็อยากหัวคือกัน
จ้ะ
มื้อนี้มาแต่เช้าพุ่นบ่
มาวังใดนี่
หว่าง
เนี่ย
เก้าโมงจ้ะ
เก้าโมง
ทีมทีมมา
อัน
มานำกันบ่
นี่ล่ะจ้า อั่นเพิ่นก็หมานนำปู่เพิ่นก็เลยว่าพาไปแหน่บ่มีรถว่าซั้น
ครับ
ก็เลยพาเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญ เขาเจ้าว่าหมานนำปู่เลย อั่น เอาเงินมาเฮ็ดบุญ มาสร้างนำเพิ่น
มา
จ้ะเลยพาเขาเจ้ามา
อยู่โดนๆจักหน่อย
โอ้ก็เป็นที่เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ
แปลกอีหลี
อันนี้แปลกแต่จริง
แปลกอีหลีเนาะ
ครับ
แต่ว่า
ผู้ใดบ่เคยประสบบ่รู้จัก
ครับ
อัน
บ่คันสิว่าเรางมงายก็แม่น
ตามที่เห็นปูมานี่ร่างปูงามบ่อีหล่ะเห็นเห็นปูบ่
รอเนาะ
เห็นเห็นเห็นปูบ่โอ้
จ้าหล่อ
เห็นปู
รอรูปรอแม่นบ่
ก็ จ้าคือนั่นล่ะ คือในรูป
โอ้
อืม
นั่นล่ะ
ตอนตอนที่เพิ่นมาประทับนี่
คือหุ่น
เห็นอยู่แม่นบ่
คือกันเลยติครับ
จ้า
อืมเพิ่นเพิ่นยิ้มมุยมุยแม่นบ่ตอนนั้นเห็นอีหล่ายิ้มนะแม่นเพิ่นยิ้มแม่นบ่อ๋อ
จ้า แม่นจ้ะเพิ่นยิ้ม
เพิ่นดีใจ
อืม
ข้อยสิถามเพิ่นอยู่นะปู่อันลูกสาวเจ้าสิมาบ่มันมาอยู่เพิ่นว่า
ได้รับปากมาเด้ว่าสิมา
มึงถ่าอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าลูกโทรไปเพิ่นคือบ่รับมันติดเวียกเฮ็ดงานอยู่เพิ่นบอก
จ้า
งานจ้อย
แม่น
เออข้อยก็รู้
เป็นงานซุมื้อ
มันเฮ็ดทำงานมันอยู่มันใจเย็นๆมันไปนั่งเว้าอยู่แถวนั้นพู้น
จ้า
เพิ่นใส่ข้อยไปนั่งเว้าข้อยก็นั่งเว้าอ้อมไปเบิด
บ่ได้รับยากอยู่
อืม
จ้ะ
นั่นแหละเอาจั่งใดก็แชตหากันทุกวันพุธข้อยก็ได้มานำเพิ่นเอาน้องมาอืม เมื่อเพิ่นฟ้อนน้องข่อยก็นำหาเจ้าข่อยเมียเนาะข่อยก็อ้วนๆน้อง
แนมหาอยู่ผู้ใดน้อว่าติ
ว่าสิกลับแล้วเด้มื้อนั้น
อืมว่าสิกลับนั่นแหล้ว
ว่าสิกลับแล้ว
กูอยู่นี่อีดากูอยู่นี่พอดีข่อยมาพอเพิ่นอยู่กับไปมัวแต่เพิ่นเลือดเห็นหน้าข่อยบักลมตุ้มเลยแม่ คนก็โหเพิ่นโลดเนาะ
งวดงวดวังหันอีหลาบ่ถือเนาะอัน
ว่า
ว่าจะเน้นแต่สามตัว
หลาอ้อ บาน บานงวดนี้เดี๋ยวสิถือนำหมู่บ่
ถูกแล้วปู่เลาว่าบ่ได้เลาสิให้
อ๋อ
จ้า
ไอ้เจ็ดเก้าหนึ่งนี่แหละ
จ้าปู่ปู่เลาว่างวดว่างหั้นบ่ได้นำหมู่เรา
91 กับ 85 อืม
อีดาก็บ่ได้บอกปู่แน่
งวดนี้เพิ่นปู่เพิ่นย้ำให้จำได้บ่ค่ะว่าเป็นตัวใดคะสำหรับผู้เขาทรง
ก็ตามเพิ่นให้ล่ะจ้ะ
เพิ่นบ่ให้ถามหลายแหม
ตามเพิ่นให้
ถามหลาย
แม่น เพิ่นว่ามึงสิถามอีหยังกูหลายแท้วะนะ
791เนาะ
ถามดูแถตีกูให้บ่แห้ง
ถามดูแท้เพิ่นว่า
กูให้บ่แห้งแล้วว่าติ
บ่ว่าเพิ่นเป็นโตเพิ่นแท้ๆเพิ่นจำได้บ่นั่นแหมอ๋อจำบ่ได้แม่นบ่คะ
ก็ตามนั่นล่ะ ตามที่เพิ่น
ค่ะเพิ่นจำบ่ได้นะ
อืมเนาะ
ที่เพิ่นบอก
จำบ่ได้
นะ
จำบ่ได้
เราจะเบิ่ง
บอกดูมันสิลุยเนาะ
จ้า จ้า
เพิ่น
สิสิ
จำบ่ได้นะคะเพิ่น
บ่ให้เว้าต่อ
อ่าจ้ะอ่า
บ่ให้เว้า
คือให้ให้แล้วเพิ่นก็ให้ให้เลยนะจ้ะ
มีแต่ว่าเพิ่นให้แล้วก็แล้ว ให้คือเก่า
โชคดีนำกันนะคะเด้
จ้ะ
จ้าโชคหมานนำกันปู่เลาให้แล้วล่ะ
อ
อืมจ้ะเอาอาซั่นก็ขอบคุณอีหลาหลายๆเด้อถ้าจั่งใดโอกาสหน้าก็ค่อยอีกเนาะอีหลาเนาะ
จ้า จ้า จ้า
จ้ะจ้ะ
คนละหาใบ